จะไม่ขึ้น
ทันหรือยังก้าวเคลื่อนทันแล้วหรือยัง ทันไม่ทันอยู่ที่การใส่ใจนะถ้าเราใส่ใจเราจะทันทุกครั้ง ต้องใส่ใจก่อนอันดับแรก ใส่ใจเท้าและก้าว ทำให้ทัน เท้าเสร็จใส่ใจฝ่าเท้าต่อและเคลื่อน เคลื่อนสุดและหยุด ใส่ใจเท้าหลังก่อนและก้าว ก้าวเสร็จใส่ใจฝ่าเท้าและเคลื่อนถ้าทำแบบนี้ทันแน่นอน ปวดเมื่อยมีเหลืออยู่ไหม ปวดคอมีไหมพวกคอมีไหม ปวดคอก็จะก้มแก้กันเงยก็ดีบ่อยๆนะปวดไหล่ยังมีอยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ ปวดบั้นเอว
ไม่
มีไหม ไม่ปวดนะก้าวเท้ายาวทำให้ปวดเอวก้าวสั้นไม่ปวดปวดน่องยังมีไหม
มี มีค่ะ
ปวดน่องจะจะกระโดดส้นสูงไป ข้างทางยกนี้ ทำให้ปวดน่อง ปวดฝ่าเท้ามีไหม ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แล้วข้างนี้ ข้างไปแล้วโยกไปข้างหน้านี้ โยกกลับมา โยกไปโยกกลับทำบ่อยๆทำทีละข้าง รอยเท้าฝ่าเท้าอาการปวดฝ่าเท้าจะทุเลาลง ทำยืนสบายๆทิ้งน้ำหนักไปทางซ้ายเห็นตัวเคลื่อนชัดเจนไหม
ชัดเจน
ทิ้งน้ำหนักไปทางขวาเห็นตัวเคลื่อนชัดเจนไหม
ชัดเจน
ไปทางซ้ายอีกเนี่ยเห็นมันเคลื่อนไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวาเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ไปทางซ้ายเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนักสองประการไหม
สองอย่าง
ไปทางขวาเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเห็นไหม
เห็น
ไปทางซ้ายอีก เคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเห็นไหม
เห็นค่ะ
ไปทางขวาอีกเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักมีไหม
มีค่ะ
สังเกตเท้าซ้ายและก้าวสั้นๆก้าวเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจเท้าหลังและก้าว ทันไหม
ทันค่ะ
ก้าวเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มค่ะ
ใส่ใจเท้าหลังและก้าว รู้ทันไหม
ทันค่ะ
ก้าวเสร็จใจอยู่ที่ฝ่าเท้าและเค ลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจเท้าหลังแล้วก้าว ทันไหม
ทันค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนชัดเจนไหม
เห็นค่ะ
สังเกตและก้าวดีทันไหม
ทันค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนชัดเจนไหม
ชัดเจนขึ้น
เนี่ยทันไม่ทันอยู่ตรงนี้เคล็ดลับนะ ใส่ใจนะ กระดกส้นสูงไปมันก็เลยหลังแค่นี้ ปวดน่อง ตอนเคลื่อนเราไปยกส้นมันก็เลยปวดน่อง แต่ตอนเคลื่อนเราทิ้งเท้าไม่ต้องยกไม่ต้องดันมันก็ไม่ปวด แต่ยกส้นหักเข่า มันก็ตึงน่อง เราเดินในชีวิตประจำวันไม่ได้ยกส้นไม่ได้หักเข่า แค่หย่อนแล้วเบี่ยงหย่อนแล้วเบี่ยงเท่านั้นเอง นี่เรามาเดินจงกรมเราไปหักส้นหักหักเข่างอแล้วก็กระดกส้น มันก็เลยปวด ทันไหม
ทัน
ชัดเจนไหม
เห็น
ชัดเจนแล้วก็เอาอาสนะนั่ง
ค่ะ